ฮัลโหลโอเคครับ
ทดสอบโอ้โหมาแล้วนะฮะ แหมนึกว่าอธิการบดีจะมาปิดไฟเรานะฮะ เป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นความกล้าหาญในท่ามกลางที่พื้นที่เสรีภาพทางวิชาการถูกบีบให้แคบลงนะครับวันนี้ได้เห็น สีหน้าทุกท่านตอนยิ้มทักทายอาจารย์สุธาชัยแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับและคิดว่าเราจะปลอดภัยกันไปถึง 4 โมงเย็นนะครับ ผมชื่อเจนวิทย์นะครับจบจากรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ อย่างนี้นะฮะวันนี้เราจะพูดกันเรื่องเพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนในเครื่องหมายคำถามนะครับคำถามเนี่ยถามถึงใครคงไม่ใช่แค่ถามถึงพวกเราในห้องแต่ถามถึง ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะครับวันนี้เป็นการคืนพื้นที่ทางวิชาการนะครับผมขอแนะนำคนข้างๆผมทั้ง3ท่านนะครับ เริ่มจากติดผมก่อนนะครับซึ่งอีกไม่นานเนี่ยผมจะไปเป็นลูกศิษย์นะครับอาจารย์อยู่ที่อักษรศาสตร์จุฬาภาคประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ทำ เป็นนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญคนสำคัญของประเทศไทยนะครับงานที่สำคัญของอาจารย์ในว่าด้วยการศึกษาจอมพลป.นะครับและอาจารย์กสิณเตชะธีระก็ชื่นชมอาจารย์สุธาชัยมากว่าใช้ความเป็นนักข่าวและหนังสือพิมพ์เขียนงานได้อย่างละเอียดละออเป็นระบบนะครับปรบมือต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.สุธาชัยยิ้มประเสริฐ ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาอาจารย์ในคอลัมนิสต์ในโลกวันนี้นะครับรีบซื้อรีบหานะครับเดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์เก็บง่ายขึ้นนะครับ ท่านต่อไปข้างๆผมก่อนนะครับอาจารย์อยู่ศิลปศาสตร์ภาคประวัติศาสตร์มท.นะครับคณะเดียวสาขาเดียวกับบุคคลผู้สาบสูญแต่เราคิดถึง ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็คงจะรู้ว่าใครนะครับอาจารย์ชำนาญมีความชำนาญอย่างนี้เท่าที่ผมทำงานกับอาจารย์มาเนี่ยผ่านการเสวนามา 2-3 ครั้งเนี่ยตีความและการให้ความหมายที่เก่งกาจมากครับปรบมือต้อนรับอาจารย์สุภวิทย์ถาวรบุตรครับ อาจารย์เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับรุ่นเดียวกับอีกท่านหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำอยู่นะครับเป็นรุ่นเดียวกันแต่ท่านนี้จบเศรษฐศาสตร์ท่านนี้จบรัฐศาสตร์นะครับ ท่านหนึ่งซึ่งคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอยู่เป็นอาจารย์อยู่ที่รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นรองคณบดีฝ่ายวิทยาสัมพันธ์ของรัฐศาสตร์ด้วยนะครับอาจารย์มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองมากนะครับแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังในรายการที่สาบสูญไปแล้วเช่นกัน ใครดูรายการนี้ช่วยปรบมือแสดงตัวหน่อยได้ไหมครับ มีคนคิดถึงอาจารย์นะครับ คิดว่าคงจะได้กลับมาอีกสักประมาณ 4-5 ปีนะครับปรบมือต้อนรับวิโรจน์อารีแห่ง Wake Up Thailand ครับผม ระหว่างนี้ก็ดูเฟซบุ๊กอาจารย์ไปก่อนนะครับก็ได้เห็นภาพลูกแทนนะครับลูกน่ารักมากส่วน Wake Up Thailand ก็ลอยหายไปกับสายลมนะครับ อาจารย์วิโรจน์บอก Shut Up Thailand จะมาในวิชานี้นะครับหลายๆคนคงคิดถึงนะครับช่วงนี้อาจารย์พิษก็ไปอยู่ที่ฮาร์วาร์ดแล้วปีหนึ่งนะครับเป็น fellow อาจารย์พงทองก็ไปอยู่สิงคโปร์ ใครฮะ พี่ชูวัฒน์อยู่แถวนี้นะครับอาจารย์สมศักดิ์ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ศิโรจน์อยู่ที่ Voice TV ที่เดิมนะครับโอเค ผมเห็นแววตาแต่ละคนอย่างเงี้ยดูมีความหวังว่ารายการจะกลับมาโดยไวนะ วันนี้นะครับเราจะพูดกัน2รอบรอบแรกท่านละ15นาทีรอบ2 10นาทีรอบ3เราจะเปิดฟลอร์ให้กับคนที่อยู่ข้างล่างนะครับแต่ละท่านจะมีประเด็นที่กว้างขวางซึ่งผมสัมภาษณ์มาแล้วติดตามชมข่าวค่ำวันนี้ได้นะครับผมถ่ายไปออกไว้ทีมได้มาแล้ว นโยบายของผู้จัดงานวันนี้เนื่องจากเราจัดท่ามกลางประกาศคสช.และเงื่อนไขต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็คือท่านจะพูดอะไรก็ได้รับผิดชอบตัวเอง นะครับทั้งวิทยากรทั้งพิธีกรทั้งผู้แสดงความเห็นจะพูดอะไรก็ได้รับผิดชอบตัวเอง นะครับเราไม่เกี่ยวข้องอะไรหลุดจากปากรับผิดชอบกันเองนะครับ นะฮะแล้วงานวันนี้นะฮะไม่มีอาหารว่างแจกแซนด์วิชราคาแพงช่วงนี้ นะครับก็เราได้ข้างบนแจกแซนด์วิช นะข้างบนมีนะฮะโอเค แล้ววันนี้เราก็จะไม่มีการ วิพากษ์วิจารณ์ถึงการเมืองระดับชาตินะครับเราจะย้อนกลับมาดูมหาวิทยาลัยของเราเองนะครับแต่ผมพูดไปอย่างนี้แต่เวลาท่านฟังไปเรื่อยๆแต่ท่านเจออะไรก็จะเป็นสิ่งที่ท่านเจอเองนะครับผมเอ่ยก่อนว่าเราจะไม่พูดถึงอะไรบ้างนะครับ และเราก็จะไม่ทำตามที่อาจารย์สมคิดบอกคือไปตอดเล็กตอดน้อยวันนี้เราจัดงาน นะครับเราไม่ตอดเล็กตอดน้อยเราจัดหนักจัดใหญ่ นะครับ อธิการชอบทำเป็นลืมนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นักศึกษาเอาใบไปให้ว่าไหนท้าเรื่องพูดลงอาหารหรือก็อธิการก็ทำเป็นลืมอธิการเป็นลืมง่ายนะครับแต่จำว่าเคยรับใช้ใครอาจจะจำได้ เมื่อเช้าผมเกิดคำถามว่าธรรมชาติของธรรมศาสตร์คืออะไรนะครับ มันคือความอึกกระทึกคึกโครมเมื่อวานมีเด็กจากจุฬาคนหนึ่งนะครับอยู่คณะนิเทศขายแซนด์วิช ไปช่วยแม่ซึ่งเป็นมะเร็ง เดือนละ150,000อธิการบดีภิรมย์ของจุฬาซึ่งเป็นสนช.ด้วยเนี่ย สั่งปิดปากห้ามพูดห้ามให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องแม่ตัวเองเรื่องทำมาหากิน สั่งห้ามพูดเลยนะครับผมชวนคิดว่า เมื่อคืนผมก็เลยขึ้น status ว่าป่านนี้อาจารย์สมคิดคงน่าอิจฉาว่าอธิการบดีจุฬาเนี่ยสั่งปิดปากเด็กก็สั่งได้แต่ที่ธรรมศาสตร์ยากหน่อยนะ อธิการรับตำแหน่งอะไรก็โดนด่า โรงอาหารราคาแพงก็โดนด่า แอร์เสียก็โดนด่า พวงหรีดไปยื่นให้ก็ยิ้มรับ มีพิธีกรวดน้ำคว่ำขวัญซึ่งเราจัดทุกปีตั้งแต่สุรพลเป็นต้นมาอาจารย์ก็ยิ้มรับเรานะครับเราประท้วงด้วยโปรยใบปลิวทั่วธรรมศาสตร์อธิการบดีก็ยิ้มรับ ทั้งหมดนี้คือธรรมชาติของธรรมศาสตร์ แต่อธิการบดีมีความ ไม่ใช่หนานะยืดหยุ่นเหรอ สามารถแบกรับยิ้มรับทำเป็นเนียนได้ตลอดเวลานะครับโอเคผมเข้าเรื่องเลยนะครับผมกล่าวนำอย่างนั้นนะให้น่าตื่นเต้นหน่อยนะครับผมเรียงลำดับอย่างนี้นะครับผมเรียงลำดับจากคนที่ได้เข้าไปปรับทัศนคติแล้วจนถึงคนที่ยังไม่เคยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากอาจารย์สุธาชัยก่อนนะครับแล้วก็อาจารย์สุภวิทย์แล้วจบด้วยอาจารย์วิโรจน์อารีนะครับอาจารย์สุธาชัยนี่ไปตั้งปี 49 นะครับ อีกทั้งสองท่านที่เหลือในปีเพิ่งเจอปีนี้53นะฮะอาจารย์วิโรจน์กับอาจารย์สุภวิทย์ยังนะอาจารย์วิโรจน์ไปแล้วนะครับอาจารย์เป็นเทรนนะอาจารย์ต้องไปปรับให้เรียบร้อยซะ นะครับพบกับอาจารย์สุธาชัย15 นาทีครับปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับ
ฮัลโหล
อาจารย์สุธาชัยนิดนึงครับอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์นะครับเนื่องจากฝากขอโทษด้วยติดงานโรงเรียนลูกครับ
โรงเรียนลูก
ติดงานโรงเรียนลูกก็เลยมาไม่ได้นะครับแต่พูดนี้แต่เข้าใจว่าชิ่งทันนะอาจารย์วิโรจน์แซว เชิญอาจารย์สุธาชัยครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ยินดีนะที่ได้มา คุยกับพวกเรานี่นับว่าเป็นงานแรกนะที่ผมออกงานนะฮะ หลังจากรัฐประหาร22นะวันที่22อะไรนะ22พฤษภาคมเป็นต้นมานะฮะก็หลังจากก่อนหน้านี้ก็ได้รับเชิญไปปรับทัศนคติมาแล้วนะตอนนี้ผมก็ถือว่ามีทัศนคติที่เป็นบวกนะ เพราะนะถูกปรับนะถูกปรับนะ สักเดือนสองเดือนก่อนผมก็พูดถึงเรื่องการปรับเขียนบทความเรื่องการปรับทัศนคตินะครับ1984นะฮะนี่ผมไม่ได้พูดอะไรนะพูดถึง1984นะฮะ ใน1984เนี่ยประโยคลงท้ายของหนังสือเนี่ยต้องลงท้ายว่าผมรักพี่เบิ้มนะฮะ พี่เบิ้มก็คือจอมคือเผด็จการ นะคือจอมเผด็จการเนี่ยในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งคนทั้งสังคมเนี่ยก็ต้องถูกนำไปปรับทัศนคติ ใครก็ตามเนี่ยนะฮะที่ไม่รักพี่เบิ้มหรือไม่ คืออย่างนี้พี่เบิ้มเป็นศูนย์เป็นเผด็จการเป็นสัญลักษณ์ของเผด็จการนะครับในสังคมนั้นเนี่ยทุกคนต้องรักนะถ้าใครไม่รักพี่เบิ้มเนี่ยนะครับคือก็มี อธิบายว่ามีกฎสองข้อข้อหนึ่งต้องรักพี่เบิ้ม ข้อสองถ้าไม่รักพี่เบิ้มให้ดูข้อหนึ่ง นะครับเพราะใครก็ตามที่ไม่รักเนี่ยนะถือว่าคนนั้นมีปัญหานะ จะต้องนำไปกอบเกลาความคิด เอาไปทรมานเอาไปทำสารพัดวิธีจนกระทั่งต้องเปลี่ยนทัศนคตินะจนตรงท้ายเนี่ยก็ต้องรักนะฮะ ผมรักพี่เบิ้มนะฮะ เห็น นะเห็นมีใครไปแปลงบอกว่าผมรักพี่เหลงผมก็ไม่ทราบนะฮะ อันนั้นนี่ไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้ว่าใครนะครับนะผมเพียงแต่เล่าให้ฟังเล่าเหตุการณ์เฉยๆนะว่ามันมีเหตุการณ์นี้คราวนี้เดี๋ยวไปกันใหญ่นะเดี๋ยว นะไม่มีใครนะผมรักนะฮะผมบอกว่าผมรักนะฮะ คราวนี้ เข้าเรื่องดีกว่านะตอนนี้ผมเขาชวนผมมาคุยเรื่องธรรมศาสตร์นะเขาไม่อยากให้ผมคุยเรื่องอื่นนะโอเคเราคุยเรื่องธรรมศาสตร์กันนะ คืออย่างนี้ นะเราคงพอทราบต้นเรื่องกันดีนะต้นเรื่องนี้มันเกิดจากจริงต้นเรื่องมันคงมีมานานแล้วนะแต่เรื่อง ราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ท่านอธิการนะฮะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วก็ นายกสภาด้วยนะครับ ได้รับเชิญเป็นอย่างเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะฮะได้รับเชิญให้เข้าเป็นสมาชิกสภาสนชของคณะทหารนะฮะ นะจากนั้นเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีนักศึกษาธรรมศาสตร์จำนวนมากเนี่ยก็ไม่พอใจมีการติดโปสเตอร์ประท้วงกันบอกว่าเนี่ย มันไม่ถูกนะเพราะว่าธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยประชาธิปไตยตั้งขึ้นมาเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะ อธิการบดีหรือผู้บริหารเนี่ยนะ ไม่ควรที่ไปร่วมมือกับเผด็จการไม่ควรที่จะไป นะ ไม่ควรที่จะไป อยู่ในสภาเผด็จการสภาแต่งตั้งแล้วแถมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยแอบไปยกมือให้